ผัวแกะกุ้งให้พี่น้อง กินหอดเปลือกกูแล้วผัวแกะให้เนาะ อืม สวัสดีจ้าวันนี้พบกับตั้มมี่Channel ค่ะพี่น้องวันนี้จ้าตามกับบีคำมาคือเก่าค่ะวันนี้เป็นบรรยากาศจ้ะพี่น้องจ้าพอดีอยากกินหมูกระทะปะปุค่ะพี่น้องค่ะ แบบอยากกินแซ่บๆประสัน จัดให้คุณสามีค่ะพี่น้อง
จัดเลยแล้วกัน
ถ้าบอกอยากกินน่าแซ่บๆประสัน เอาหมูกระทะนี่แหละว้าย
หมูกระทะใหม่ละ
ใหม่แล้วใหม่แล้ว ซอยๆกันพริกด้วย
ไฟแรงมาก
แม่น อ่ะกุ้งกุ้งตั้งให้กินแต่ของอยากได้ไฟแห้งเนาะ
ไฟแรงเหรอ โอ้ย
<laughs> จัดให้ น้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะ
อืม
เบิ้งสิลองกินอันเคยมาอย่างกับเฮ้ยนี่
ร้อน อากาศร้อน
อ่ามีอ่าหมึกไม่ใช่ แมงกะพรุน กรุบกรุบกับกับนะ โอ้ย เป็นไง
อืม
อุ้ยหอด เข้ากับบรรยากาศมากบรรยากาศร้อน อืมอืมกรุบกรุบกับกับ อืม
โอ้ย
ห่อนคักห่อนแน่พี่น้องเลย
ไป งาอันนั้นมันงาหัวมันข้าวเดียวสุก
จุกเลย แมงกะพรุน
เออ
อืม
ลองเด็ด
อืม
ไฟแรงเฟอร์
ร้อนมาก
เอาขึ้นก่อน มันจะสุกละ
พี่น้องค่ะมึง เกียมเกียมค่ะพี่น้องเกียมเกียมเลย
เห็ดหูเห็ด
เกียมเกียมเห็ดเข็มทอง
อืม
อืม โซยกัน
โอ
อื้
ย
ม ครับ
อืม
เอาเส้นลงเลยเด้อ เส้นเหนียวนุ่มคือเก่า ตากันเห็ดเข็มทองมาค้างไว้ พอดีสิได้กิน อย่ามันห่อน พี่น้องค่ะมันสิลวกปาก
อืม
อืม กรุบกรุบ เอามัน
เห็ดอันนี้แมงกะพรุน
อืม
อืม
กรุบไหม กรุบกรับกรุบกรับ เห็ดเข็มทอง เอ้ย ข้าวห่ออะไรแล้วเนาะ
ไฟแรงมาก งัดไอ้รูมันออก
อืม ปกติงัดแล้ว แต่เป็นงัดมันอีก
น้อยมันเล็ก
อืม เอาอะไร เอาอย่างบอกเด้อ
ไปเลย
เอาผักสีเขียวของลงเขาน้ำเนี่ย
ผักมันต้องใส่หล่นหล่น หล่นหล่นไปเลย
ใจเป็นหล่น
เอาเดี๋ยวยุบ
หล่นคัก จนน้ำเบิดเลย น้ำใส่เพิ่นกันรอเลี้ยงเพิ่นกัน น้ำเบิด หมูกระทะกับซื้อคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ
อืม
กินกันสองคน
เข็มทอง
โอ้ยเส้นเบิ่งพี่น้องค่ะ เส้นเส้นนี้เส้นมาจากร้านนี่เหนียวคักเหนียวแน่ด้วยเนี่ย
อืม
อืมอืม
ไอ้เข็มทองนี่สุดยอด
อืม
โอ้ยร้อน
ลูกกัดบ่นี่หน่อยนี่ ลูกกัดดากมันแท้ๆเลยนี่
อืม
อุ้ยบ่กล้ากินเลยมันยามันหอน อืม
ไฟโคตรแรง
อืมที่แรก เอาทานใส่อีกไหมพี่น้องบ่พอใจ <laughs> ได้ถามมาแต่สิกินมันได้อยู่บ่เจ๊ ตอนนี้กินบ่ทันมาแล้ว
อืม
หมูกระทะนี่พี่น้องคะกินย่ำได้กระแสบเอาที่ดูนะ ว่าสิเป็นย่ำ ฉลองนั่นฉลองนี่ เลิกเรียนแต่ก่อนเนาะ แต่ก่อนนี่ ตอนอยู่มอ มอปลาย สอบแล้วก็ต้องกินหมูกระทะ ปิดเทอมก็นัดหมู่ไปกินหมูกระทะ บ่หมูกระทะต้มไก่อยู่ว่าปานนี้ล่ะค่ะ แต่ก่อนเนี่ยมันตัวละร้อยกว่าบาทเองเด้ มันบ่แต่ตอนนี้ก็ร้อยกว่าบาท แต่ก่อน เท่าไหร่วะ จำบ่ได้เนาะมันก็โดนแล้ว ร้อยห้าสิบบ่
ร้อยห้าสิบร้อยสามสิบร้อยห้าสิบ
อืม อืมคือแบบว่า เป็นสมัยเป็นวัยรุ่นเนาะเขาเรียกว่าวัยรุ่นเนาะ เที่ยวม.ปลายนะก็ต้องวัยรุ่นแหละ สามารถออกเงินซื้อกันกินได้นะนะพี่น้อง สมัยเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วล่ะล่ะค่ะ บ้านกับแต่ก่อนก็โดนๆเทื่อดอกก็กินหมูกระทะ อยู่กับแม่ก็พอ
มันไม่ได้ออกเงินซื้อง่ายๆเด้แต่ก่อนได้เงินไปโรงเรียนนิดเดียวเดียว
ใช่
แต่ก่อนเอาว่ามัธยมเนี่ย ไม่ค่อยได้มานั่งกินหมูกระทะเพื่อนหรอก
เขาเขาได้กินเพราะว่ามันมันมันออกกันนะแต่ว่าตัวในเมืองตัวก็ไม่ค่อยนี่หรอกมั้ง
เป็นเลาะแบบเออ
แต่เขาเนี่ยอยู่นอกเมืองไงเขาพูดแล้วหมูกระทะ
ไม่ค่อยมา ถ้าไม่ใช่งานจริงๆวันก่อวันเกิด ส่วนมาก เด็กมัธยมจะไปอยู่ร้านเกมกัน
มันเป็นผู้ชายไงแต่ความเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงก็จะ ไงวะพวก เอส เค พวกอะไรเงี้ย
อืม อันนี้เพิ่นเว้าถึงเพิ่นอยู่ในเมืองแต่เฮาอยู่ต่างอำเภอเนาะพี่น้อง เอาหนึ่งไป
สามสิบกีบ หน้ายังไม่ เข้าที่เท่าไหร่เพิ่งได้ยี่สิบวันเอง จมูกผม
อืม แต่เราก็ไม่ว่าเขาที่ได้พี่น้องเพราะว่า เราบ่ได้เป็นงานแก่คือตามเนาะ ของตามงานแก่
ทุกคนคิดว่าเข้ากับหน้าผมไหม
เข้า งานแก่อีกอย่างหนึ่ง พี่เลิกออกเบิดเลยทะลุออกเบิดเลยค่ะ งาน open ของพี่เป็นแบบ open เล็กๆเนาะ ที่มี open เป็นแบบเทคนิค open น้อยๆ semi open มาเขาว่างานเป็นเทคนิค open งาน open นะ พี่ไกเดอร์ทันทั้งนั้น วางแผนสิพากันไปกินชาบูหลายมื้อแล้ว บ่ได้ไปจ้าเถี่ย
หมูกระทะนี่เป็นคลิปที่ทรมานคนอยู่นอนดึกเยอะเดี๋ยวบอก
ถึงแบบดูอย่างนี้มันก็น่าก็อยากกินตามได้พี่น้องมันอยากกินน้ำนั่นนะค่ะ แต่ว่า
ขอโทษด้วยนะครับ
<laughs> แต่เฮาก็ยังเบิ่งแบบแบบเบิ่งผ่านๆอู้ทำลายแตกน้ำนะ อย่างหน่อยก็ต้องมีคนไปต้มมาม่าล่ะไป
ตรงมามามานั่งเบิ้งกัน
อืม
มานั่งเบิ้ง อืม แมงกะพรุนมา
เอา
นี่แมงกะพรุน สุดยอด น้ำซุปแห้งหมดละแป๊บเดียว
อืม ถ้าน้ำในถุงหมดเราก็จะใช้น้ำกระติกเอา <laughs> กุ้งก่อน
แป๊บเดียวใหม่
อืมแป๊บเดียวใหม่ หมดปัญหาการรอ สังเกตเบิ่งบ่พี่น้องว่าร้านหมูกระทะเพิ่น เพิ่นสิแบบแง่หู้กว้างๆเนาะ หนึ่งอีกอย่างหนึ่งมันก็สิดีต่อเพิ่นมันบ่เปลืองบ่เปลืองถ่านนำอะนะ บ่เปลืองถ่านนำ ให้ ให้ลูกค้าฟ้าวเร่งกินนะเร่งเร่งกินเร่งอิ่ม
อืม
<laughs> เทคนิคบ่
ร้านบุฟเฟ่ต์รูเล็กๆเด้อ
ค่อยๆกินบุฟเฟ่ต์ลูกเล็กๆ
นี่ โอ้โห แมงกะพรุน
หมู
ตั้งแต่ทำจมูกมากินได้นิดเดียวกินได้ไม่ค่อยเยอะ มันก็เพราะมันบีบนะเพราะผมไม่ผมไม่ค่อยได้กินอะไรเนาะ แบบ
บิ๊กแล้วเป็นคนที่แบบว่า
มันมันต้องเลือกกินนะ
บิ๊กแล้วเป็นคนที่แบบว่า ถ้าแบบ อ่าเป็นคนที่ มีระเบียบ มีวินัยน่ะนะค่ะแต่ว่าตามนี่ ตามอยากกินหยังตามก็กินเลย
เฮ้ยแมงกะพรุนนี่ทะเลเลยกินได้เหรอ
ทะเล กินเลยไม่เป็นไรหรอก
ใช่เหรอ
โอ้กินไปโลด <laughs> กินโลด แมงกะพรุนปลอม <laughs> ว่าดราม่าได้ค่ะพี่น้อง
ห่วย
ตามดูแลเราดีอยู่
เขาไม่ให้กิน กินรสเลย
อืม
อืม อืม เขากินสองทีเลยเขาไม่กินละ
อืม อืม
เขากลัว
นี่แค่บ่บ่อันตรายอย่างดอกอาจจะคันหน่อยๆเดี๋ยวเรียก แต่ที่ว่าเจ้านี่ส่งเสริมผัวให้กินเจ้ ถ้าอยากเออถ้าแบบถ้าจริงคันจริงจังคันแน่นอนอ่ะ ปลาหมึก ปลาหมึกคันจริงๆกับปลาร้า
น้ำจิ้มอร่อยนะ
จิ้มมาแห้งน้อย่ๆไม่ไม่ซื้อเพิ่มนะพี่น้อง
แน
เราซื้อแค่โลเดียวนึง
อืม ผักนี่ก็แถมมาให้นะ
ผักแถม
ผักใหญ่
แต่เขาซื้อมาอัน เขาซื้อเห็ดเข็มทองกับผักบุ้งมาแล้วก็ไอ้ แครอทอยู่ในตู้เราเอง
โอ้ย
เดี๋ยวแม่งกับพุ่นเขากินกับอันนี้กันนะ
เริ่มอิ่ม
น้ำจุ่ม ลองกินแบบไม่แลบลิ้นได้ไหม
ไม่ได้
ได้หรือเปล่า ได้ไหม เดี๋ยวลองดูดิ ลองดูดิ ไม่แลบลิ้นอ่ะ
ไม่ได้
เขาบอก ไม่ได้อ่ะมันต้องแลบลิ้น ถ้าถ้าไม่แลบลิ้นมัน มันไม่มันมันไม่อย่างมาล่องอาหารเนาะพี่น้อง อืม แลบลิ้นก็กินได้ปกติ
โอ้
น้อยค่ะ
ได้
เนี่ยก็กินได้หมูกระทะมันต้องกินหลายๆคนเนาะป้าเนาะ
ใช่
หยาดกันกินเนี่ยนะ หยาดกันกินแล้วก็ขูดหมอแม่นบ่ บีเคจูไง
แล้วก็ รักของกัน
กับพี่เบียร์ มั่นนี่เพิ่นสิรักไปของกัน ฉันจองเอาเด้อว่าห้ามห้ามห้ามกายเขตแดนมาติ
แกะกุ้งให้
ขอบคุณครับ
เขาอิ่มละ
อืม
อืมกุ้ง
ฮะ ไงบ่
แต่ไม่ตะกี้มากมากตอนเด็กหน่อย
แต่พอเห็นกินหลายๆอยู่ที่พุทธบ่ได้อยากได้แบบ
อืมตั้งแต่ พี่เบียร์พี่หนุ่ย เอสซีฟูดก็เศร้าอยากอาหารทะเลขึ้นมาเลย
เอา
อืม
แกะกุ้งให้เขาใช่ไหมเขาจะเอาลงหมดเลยเพราะมีคนแกะให้ ที่ไม่อยากกินก็เพราะไม่อยากแกะนี่แหละค่ะไปดิ
จริงๆกุ้งอันนี้เนี่ยไม่ควรแกะ
ก็แกะแต่หัวน่ะเด้ตัวไม่ต้องแกะให้เขาตัวแกะแต่หัวให้เขาเดี๋ยวเขาจะกินเอง
มันต้องกินทั้งเปลือกกุ้งขาวถึงอร่อย
รู้
มันกรอบอ่ะ
เออก็นั่นแหละก็ตัวก็แกะแต่หัวไงให้เขา หัวแกะกุ้งให้พี่น้อง บ่แกะบ่แกะกุ้งให้ บ่กินบ่กินบ่กิน สิกะไล่อยู่เนาะ กินหอดเปลือกพู้นแล้วหัวแกะให้เนาะ อืมอืม บ่แกะกุ้งบ่แกะเปลือก อืม เอาเอาแต่หางออก
อืมไม่เลยอ่ะ
อ้าวใกล้จะครบวันรอบครบรอบแต่งงานแล้วนี่นะ อ้าวอยู่ไหวตัวเหรอ <laughs> แป๊บเดียวพี่น้อง ได้ปีเนาะ ครบรอบแต่งงานห้าปี รอบแต่งงานห้าปี แม่นอยู่บ่ มันหกปีบ่บิ๊ก อ่ะครบรอบแต่งงานห้าปีก็ได้ ห้าปีค่ะพี่น้อง
โอ้นี่โดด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 หัว
หยุดอะไรหยุดอะไรหยุดอะไรก่อนหยุดนิ้วเหรอ หูห่อน
แซ่บ ผมอิ่มเนี่ย
อร่อย พอแกกุ้งไห่ก็คือแซ่บแบบ
อืม
อืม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 
แล้วเราจะสังหารต่อนะครับ ดูไหนโอ้ดูมันเจียมๆเลยดู
อืม
นี่
ตัวที่ขึ้นค้างไว้ก็จะกินต่อให้เบิดตัวที่บ่เนี่ยค้างไว้ก็เก็บไว้แล้วเฮ็ดตุกกีไว้พูดว่าเฮ็ดตุกกียามมื้อเช้านะพี่น้อง พอเรานอนแล้วเราบ่กิน เอาพี่น้องตาเป็นว่ามื้อนี้คลิปนี้ตาตามกับดิกะกราบขอโทษขออภัยในการกินม่ม่ามการกินบ่สุภาพหรือว่าเว้าบ่ถูกต้องนำจ้าพี่น้องตา คลิปนี้มื้อนี้กะขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า